กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่อง ก้อยเรืองแสน วันนี้นะคะเป็นวันพระค่ะพี่น้องจัดดอกไม้ขึ้นหิ้งพระเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ไหว้พระแล้วก็สิจัด ส้มแล้วก็มี นี่นะคะ ผลไม้นะคะที่จะเอา ขึ้นหิ้งพระไหว้พระเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เป็นที่พึ่งทางใจค่ะพี่น้อง มีก็จะมี อันนี้เป็น ลูกพลับนะคะที่อยู่เมืองจีน พี่น้องเมืองจีนก็สิฮู้ดีเนาะ นี่นะคะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะ มีมะม่วงด้วย แต่ที่ แต่ที่น้องก้อยชอบนะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้า หน้าไอ้นี่นะคะพี่น้อง หน้า หน้าหนาวนะคะ ส้มต่างประเทศก็จะอร่อย ก็สิหวานนะคะพี่น้อง ก็สิหวาน เพราะว่ามันมีใบพร้อมเลยค่ะพี่น้อง นี่ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะคะ เห็นใบส้มเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ ก็ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเอาขึ้นหิ้งนะคะ เดี๋ยวก็จะไปจัด ไปจัดใส่จานขึ้นหิ้งเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็เอา ดอกไม้ขึ้นหิ้งแล้วนะคะพี่น้อง เลยเอาส้มให้พี่น้องเบิ่งว่าเออมันงามเลยมันงามแล้วมันมันก็หวานด้วยนะคะพี่น้อง สวยๆนะคะ เช้านี้จัดน้ำขึ้นหิ้งพระแล้วก็ ไอ ไหว้พระนะคะพี่น้อง ลูกส้มแล้วกะ น้องก้อยก็ จะขอ อวยพรนะคะพี่น้อง วันนี้วันที่หนึ่งธันวานะคะพี่น้องก็ขอให้ วันที่หนึ่งธันวาเป็น เดือนท้ายของปีของปีเนาะค่ะเนาะเดือนท้ายของปี <laughs> ต้องขออภัยเดือนท้ายของปีค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เจอเจอแต่สิ่งที่ดีๆปีหน้าสิเข้ามาเดือนหน้าก็คือปีหน้าแล้วเนาะพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขภาพพลานามัยแข็งแรงคือกันเด้อพบเจอแต่สิ่งที่ดีอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะพี่น้อง ให้พบแต่ความร่ำรวยวันนี้ก็วันที่หนึ่งด้วยนะคะพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง จงประสบผลสำเร็จคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง เงินไหลนองทองไหลมาเหมือนแม่น้ำคงคาไหลมาไม่ขาดสายคุณว่า ก็เลยสิเอาส้มขึ้นหิ้งเด้เพราะว่าทำอะไรก็จะได้ส้มส้มหล่น มันงามเนาะพี่น้อง มีใบมันด้วยนะคะ สิตัวว่าเก็บมาโดนก็บ่ได้เด้เพราะว่ามันมีใบการันตีพร้อมนะใบยังเขียวๆอยู่ วันที่หนึ่ง แล้วก็เป็นเดือนท้ายของปี ปีหนึ่งมีสิบสองเดือน พี่น้องสู้มาสิบสองเดือนล้มลุกคลุกคลานมาเนาะค่ะกว่าสิสิ้นปี แต่ว่าบัดยามเราเฮ็ดงานเฮ็ดการหรือว่าเราเฮ็ดอิหยังนี่ปะแป๊บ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 ก็สิ้นปีแล้วนะคะ เอาสิปีใหม่ละตัวนี่ว่าซั่น เออสิปีใหม่ละตัวนี่แป๊บเดียวหนึ่งบักม่วงก็มีเด้พี่น้องเมืองนอกก็ได้นี่ ส่วนมากมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆบักม่วง ก็ออกหอมๆอยู่เด้พี่น้องหอมๆอยู่นะหอมๆหอมๆอยู่เด้อบางคนก็เอามาเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะแบบว่ากินอีหยังแบบไทยๆแน่นี่ก็มีความสุขนะคะพอหายคิดฮอดบ้านนะแต่ถ้าเกิดมะม่วงน้ำดอกไม้จากเมืองไทยบางทีก็มันก็ส้มไปเลยบางเทื่อมันบ่แม่นหน้ามันเนาะพี่น้อง บางเทื่อมันก็ส้มแล้วก็มันก็อันแพงพร้อมเด้ค่ะเพราะว่าเพิ่นนำเข้าเนาะค่ะนำเข้า แต่ว่าช่วงนี้หน้านี้ของลูกพลับนี่ก็อร่อยนะคะ นี่เห็นบ่เมืองจีนเพิ่นก็เอามาขาย อันนี้อยู่ประเทศอิตาลีก็มีตัวลูกพลับนี่ เพราะว่าน้องก้อยเคยไปเที่ยวเมืองทางโรมทางอีหยังเลยไปทางพุ้นนะคะ เขาก็จะมีเป็นต้นเหลืองเต็มต้นอยู่เป็นแต่อ่อนซ้อน แบบมันหลายหลายพี่น้องอันนกหนูปูปีกินว่าซั่นนี่ กินแล้วเพิ่นก็เซินลงมากินน้ำอันไปนั่งย่างไปนั่งมาก็ไปนั่งซ้อมนกนะคะพี่น้องว่าอืมคือสิมันกินแซ่บกินนัวเนาะบ้านเฮาละหาซื้อว่าซั่นนี่นกกินแล้วเพิ่นแค้นเพิ่นก็บินเซินลงมา แต่ว่าส้มนี่แซ่บอีหลี มันเปลือกมันบางๆนะคะพี่น้อง เปลือกบางๆแซ่บ มันเป็นหนามันเด้พี่น้อง อืมยังมีใบเขียวๆติดอยู่เลยนะ อันไร่ส้มนะคะ พี่น้องมันย่างไปเที่ยวไปเห็นอยู่กับต้นมันเนี่ยดกๆจังซี่นะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเนี่ยค่ะ เออ เขาปลูกได้งามแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดินเนาะคันเอาไปปลูกอยู่อุบลก็สิส้มเลยพี่น้อง เพราะว่ามันคนละดินเนาะค่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิส่วนผสมแต่ว่านี่ แต่ว่าอยู่ทางเมืองนอกนี่เพิ่นก็คือว่าเขาปลูกเนาะค่ะช่วงหน้าส้มก็มีส้มช่วงหน้าแอปเปิลก็มีแอปเปิลลูกพลับลูกแอปเปิลหรือว่าลูกอ่ากีวีหน้าร้อนอะไรเงี้ยมีค่ะพี่น้อง ก็เลยคลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายมาอวยพรให้พี่น้องนะคะ วันที่หนึ่งแล้วก็เดือนใหม่พบกับสิ่งที่ใหม่ๆนะคะ พี่น้อง พบกับสิ่งที่ใหม่ๆเดือนใหม่เนาะค่ะพี่น้องพบเจอตั้งแต่สิ่งดีๆวันนี้ก็เป็นวันที่พี่น้องสิรวยกันละ <laughs> ผู้ใดซื้อหวยก็ขอให้ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะ